สวัสดีนักเรียนนะคะ ก็มาเจอกันในโหมดของแบบฝึกหัดอีกแล้วถูกไหมอ่ะให้นักเรียนเนาะเปิดหนังสือนะคะไปที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอันนี้จะมีแค่สองข้อสั้นๆนะคะสองข้อสั้นๆเลยอ่ามันจะเป็นแบบฝึกหัดต่อจากชั่วโมงที่แล้วเนาะมันจะมีแค่ข้อเดียวนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเดาได้ไหมว่าคืออะไรอ่าเงานะคะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงาอ่ะเขาบอกว่าให้เราดูภาพเนาะแล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับการเกิดเงานักเรียนเห็นอะไรจากในภาพอ่ะอันนี้คืออะไรคะกำหนดให้เขาคือ กำแพงหรือฉากกั้น เนาะกำหนดง่ายๆนี่แหละ อ่ะอันนี้คืออะไร แหล่งกำเนิดแสง แหล่งกำเนิดแสง ส่วนอันนี้ คนคือวัตถุ อ่ะ อ่ะดูข้อหนึ่งใหญ่นะคะเขาถามว่าแหล่งกำเนิดแสงส่องกระทบที่ตัวของเด็กชายจะทำให้เกิดเงาขึ้นบริเวณใดอ่ะเธอก็ตอบไปเลยว่า เกิดเงาของเด็กชายบนผนังกำแพงเห็นปะยังไงมันก็ต้องเกิดที่ผนังกำแพงอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะการเกิดเงามันจะอยู่ทิศตรงข้ามนะคะ อ่ะ อ่ะตรงนี้ อ่ะเขาเรียกว่าตรงข้าม อืม อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายนะคะข้อสองเนาะเขาบอกว่าหากเด็กชายเปลี่ยนทิศทางการเดิน โดยเดินเข้าไปใกล้กำแพงนักเรียนคิดว่าลักษณะของลักษณะเงานะของเด็กชายจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรมีสองคำถามถูกปะ อ่า คำถามที่หนึ่ง ตอบว่าอะไร เปลี่ยนแปลงเพราะอะไร เงามืดจะมีขนาดใหญ่ขึ้นและเงามัวจะมีขนาดเล็กลงตอบแค่นี้นะคะไม่ต้องไป คิดอะไรมากเนาะ อ่าวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะมีแค่นี้เองเนาะแต่ว่าเวลานักเรียนเขียนอะพยายามเขียนให้ครูอ่านออกนะคะ อ่าแล้วส่งไปที่ลิงก์เหมือนเดิมเนาะเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ